สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ถือว่าสรุปนะครับก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่ลงไปแล้วสอง สองสูตร สองชุดนะครับชุดแรกก็เป็นชุดนี้นะครับ ชุดวินเลขเด่นนะครับวินเลขเด่น นะครับ งวดก่อนมันหลุดมาผมก็เลยปรับให้มันเป็นสี่ตัวนะครับ สี่ตัวฝั่งหนึ่งสี่ตัวฝั่งหนึ่งสามตัวสี่ สาม สิบสองได้สิบสองชุดนะครับ งวดก่อนตัวที่ไม่มีคือแถวนี้นะครับแถวที่สองแถวนี้แปดหลักแปดนี้จะไม่มีเอาเจ็ด งวดก่อนนี้เอาเจ็ด เก้า ศูนย์เป็นเดินประมาณนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้ก็ปกติอยู่ห้า เจ็ด เก้าเดินปกตินะครับ มันมาทั้งสองนะครับเมื่อกี้แต่งวดนี้ก็เลยปรับให้เป็นสี่ตัว นะครับ ปรับเป็นสี่ตัว ทีนี้ในคลิปที่สอง ก็จะเป็นเลขวิน นะครับเลขวินจากสูตร จากสูตรนี้งวดก่อนก็หลุดมาเหมือนกันคือได้ไม่ได้คู่คำว่าหลุดคือมันมีสามสูตรมันเข้าสองสูตรสูตรนี้เข้าศูนย์สูตรนี้เข้าหกกับเจ็ด นะครับแต่ว่าไม่ได้จับเป็นวินทั้งหมดนะครับก็เลย ไม่ได้คู่กันนะครับส่วนสูตรนี้หลุดมาเลย นะครับวันนี้ทั้งสามสูตร มันชนกัน สองสูตรเลยมันชนกันนะครับ มันชนกันแค่หกตัวผมเลยจับมาเป็นเลขบินในชุดนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ถ้าไปจับตัดกับชุดก่อนหน้านี้นะครับก็มีในตัวในวงกลม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ อ่า ก็จะมีตัวที่ไฮไลท์วงกลมไปแล้วนั่นแหละครับคือตัวชนกัน นะครับ ตัวที่ชนกัน ทีนี้ วันนี้จะมาดูให้ละเอียดนะครับในสูตรนี้ ในสูตรนี้ มันเราก็ต้องเอาจับข้ามสูตรนะครับจับข้ามสูตรคือ สูตรนี้กับสูตรนี้มันตกชนกันเราก็จับสูตรนี้ประกบกับสูตรนี้เลยจะเป็นตัวเด่นนะครับ จะเอาอะไรเป็นสิบจะเอาอะไรเป็นหน่วย นะครับ ถ้าถ้าเป็นเลขล่างหลักหน่วยล่างก็จะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามันก็ชนกันทุกตัว นะครับชนกันทุกตัว ผมจะจับตัวนี้สูตรที่สองเป็นหลักสิบนะครับ สูตรที่สองเป็นหลักสิบวางสูตรที่สามอ่ะสูตรแรกกับสูตรที่สามนี่แหละเป็นหลักหน่วย นะครับ ถ้าเอาแบบนี้นะครับมันก็จะได้ห้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ตัวที่วงกลมนี่แหละนะครับ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเจ็ดส่วนเจ็ดมันมีทุกสูตรนะครับ มันมีอยู่ทุกสูตร มันมีทุกสูตร แปดก็มีทุกสูตร นะครับชนทุกสูตรเจ็ดกับแปดชนอยู่ทุกสูตร ก็ถือว่าเด่นก็แล้วกันนะครับเจ็ดนี้เจ็ดนี้เด่นที่สุดเพราะสูตรนี้ก็มีเจ็ดมีเจ็ด นะครับเอาเจ็ดเด่นที่สุด เจ็ดเด่นที่สุดแต่มันจะมาไม่เจ็ดนี่ งวดที่ผ่านมาก็มีเจ็ดอยู่นะ นะครับมันเด่นที่สุดอยู่ ในนี้ก็มีเจ็ดนะครับ กับเก้านี่แหละนะครับเก้าตัวหนึ่ง แต่ผมวันนี้ชอบเก้ามากกว่านะครับชอบเก้ามากกว่า ชอบเก้ามากกว่านะครับก็ สองสูตรก็วางให้มันจะมีอะไรทีนี้ เหลืออะไรที่เป็นเด่นอยู่ ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าเอาห้าเก้านี่แหละเอาคู่เดิมนี่แหละ นะครับ เอาคู่ที่ไฮไลท์ไว้เดิมเหมือนเดิมนะครับ เอาคู่ที่ไฮไลท์ไปเหมือนเดิมทีนี้ความน่าจะเป็นมันจะเป็นบนหรือเป็นล่างนะครับในชุดนี้ มีโอกาสเป็นบนล่างได้ไหม มีโอกาสเป็นบนล่างได้ไหม ตัวที่มันชนกันเยอะๆนี่ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็เป็นบนล่างได้ นะครับเป็นบนล่างได้ ไม่มานานแล้วบนล่างมีนี้นะครับบนล่างนี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แต่ว่าชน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 ไม่ ชนทุกมีเลขทุกตัวไม่มีแต่ศูนย์นะครับงวดนี้ไม่มีแต่ศูนย์ มันก็เป็นบนล่างได้มีเลขเก้าตัวเลย วันนี้เหลือเลขหกตัวเอาก็ให้มันเข้าขาหนึ่งก็แล้วกันนะครับให้มันเข้าบนหรือล่างก็พอ นะครับ ให้เอาบนหรือล่างก็พอ ก็อยู่ในสูตรนี้แหละนะครับทีนี้อีกแนวทางหนึ่ง ก็คือ หลักร้อยวินหลักร้อยนะครับ วินหลักร้อยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะครับวันนี้ตัวเลขเอาอะไรมาก็มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะครับก็คือ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ถ้าเอาสูตรนี้มาเป็นล่างศูนย์จะหายนะครับถ้าเอาสูตรนี้มาจับศูนย์จะหายเป็นล่างนะครับศูนย์จะหายเป็นล่างเราก็ เหลือน้อยลงนะครับไม่เอาศูนย์มันก็จะเป็นเฉพาะล่างถ้าเอาศูนย์มา มันก็น่าจะเป็นบนศูนย์กับแปดนะครับ ผมจะให้นี้เลยครับศูนย์กับแปด ถ้าเอาศูนย์นี่ ถ้าเอาศูนย์นี่ให้เป็นบน นะครับ ชุดติดศูนย์ให้เป็นบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดพอ เป็นบนตัวเก่าก็ได้นะครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นี่ ศูนย์หกศูนย์ ก็สวย แปดศูนย์ นะครับ อ่า บนให้ติดศูนย์ นะครับ บนให้ติดศูนย์ ศูนย์ห้า โดยเฉพาะ ศูนย์ห้า ในชุดนี้ นะครับ ล่าง เอาเจาะให้เลยนะครับ เจาะให้ บน ก็จะเป็น ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เอา อันนั้นบนไปทางบนห้าชุดนะครับ ก็จะ ขีดไว้ตัวเก่า อ่า ขีดไว้อยู่ ล่างทีนี้ ล่างให้ติดห้านะครับ ให้ติดห้า ก็จะเป็น ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สามชุดนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ เปลี่ยนล่าง และอีกชุดหนึ่ง ห้าเก้า แปดเก้า ระวังเบิ้ลหามที่ เก้าเก้า อ่า พอนะครับ อันนี้คือ แนวทางสรุปนะครับ แนวทางสรุป ส่วนหลักร้อย ส่วนหลักร้อย นี่หลักร้อย หลักร้อยให้สังเกตเลขล่างนะครับ หลักร้อยคือวางไว้ที่ เจ็ด แปด เก้า นี่ เจ็ด แปด เก้า สามชุดนะครับ เจ็ด แปด เก้า สามตัว ก็จับใส่ นี้เลยนะครับ จับใส่นี้เลย ผมจะจับใส่ให้ ดูสักชุดนะครับ เอาดูสักตัวที่ทีนี่แหละนะครับ เอา แปดกับเก้า แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปดศูนย์แปด เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์แปด พอแค่นี้นะครับ จับแค่นี้ จับแค่นี้ เน้น ห้าเก้า ทำไมถึงเน้น ห้าเก้า ห้าเก้า มันอยู่ในชุดนี้นะครับ ในชุด อ่า ชุดนี้ก็อยู่ แล้วก็ ในสูตรนี้ ห้า มันมีอยู่สูตรเดียวมีเฉพาะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้ามันชนมาแล้วก็มันมันมีอยู่เฉพาะตรงนี้ เก้าเนี่ยมันมีอยู่สูตรนี้กับสูตรนี้ อีกแนวหนึ่งไม่ห้าเก้าก็ห้าศูนย์ นะครับอาจจะเป็นห้าศูนย์บน ก็ได้อีกชุดหนึ่งสองชุดนะครับเน้นสองชุดห้าเก้ากับห้าศูนย์ เน้นให้บนเน้นห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ล่างเน้นห้าเก้า อ่าจะเน้นที่สุดสองชุดนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้ ห้ามันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นหกศูนย์ หกเก้าอีกชุดหนึ่งตัวชุดรองนะครับตัวชุดรองนี่หกศูนย์ ในหกเก้าไปไหนละ หกเก้าเอาหกเก้าไม่เอาก็ได้นะครับ ให้มันมีอยู่แล้วล่ะในชุดนั้นในชุดใหญ่มันมีอยู่แล้วนะครับมันชุดมีอยู่แล้วก็ไปดึงมานะก็ดึงไว้แค่นี้นะครับดึงไว้แค่นี้ ก็ถือว่า เป็นวงกลมทั้งหมดเป็นชุดสรุปนะครับนี่ชุดสรุปแนว แนวนี้บนเน้นที่ศูนย์ห้าตัวเดิม ล่างเน้นตั้งแต่แรกนะครับเก้าห้าห้าเก้าผมเน้นตั้งแต่วันแรกที่ลงแล้วนะครับก็เน้นเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลง แปด แปด ห้า แปด แปด ห้านี่ไม่เน้นเท่าไรเพราะว่าก่อนหน้านี้สูตรมันไม่มีแปดอยู่แล้วทำสูตรเป็นเก้าตัวนะครับไม่ใช่สิบสองตัวอันนี้คือ ปรับงวดที่ผ่านมามันเข้าจุดตรงนี้นะครับก็เลยปรับ ปรับไม่เอาก็ได้นะครับเมื่อปรับแล้วไม่เอาก็ได้ก็จะเหลือเจ็ดห้านี่แหละเจ็ดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า หลักห้าเนี่ยติดฝั่งนี้แต่แรกวันแรกที่วงไปให้นะครับก็คงไว้ชุดเดิมอยู่นะครับคงไว้ชุดเดิมอยู่เปลี่ยนชุดเดิมนี่แหละนะครับก็ เอามาวิเคราะห์รายละเอียดให้ เอฟ ซี นะครับ ทีนี้ อ่าก็ยังชอบชุดเดิมอยู่นะครับนี่ศูนย์ห้านี่ ยังชอบชุดเดิมอยู่ศูนย์ห้ามันก็ออกได้นะครับแปดศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้านี่แหละนะครับ แปดศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า กำลังสวยเลย นะครับ ถ้าไม่ศูนย์ห้ามีจะศูนย์อะไร มีจะศูนย์หก หกศูนย์ นะครับ ก็ไปกลับด้วยนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสไปกลับได้ด้วยนะครับเพราะหลัก หน่วยบนผมเออหลักหน่วยบนลืมให้ดูนะครับ หลักหน่วยบน เดี๋ยวเอาหลักหน่วยบนให้ดูก่อนนะครับว่า หลักหน่วยบนที่มันเข้าอยู่นะครับแต่ว่าหลักสิบมันไม่เข้าผมเลย ยังไม่ลงให้ในบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเอา เอาดูเฉพาะหลักหน่วยก็พอ นะครับหลักหน่วยบน ที่มันยังเดินอยู่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หลักหน่วยบน มันจะเป็นห้าศูนย์ นะครับ หก ศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์แปดเออศูนย์แปดได้ศูนย์แปดได้เออศูนย์แปดสวย ศูนย์แปดมีศูนย์เจ็ดมี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าอ่ะ ก็มันมีอยู่แล้วดึงมาอยู่แล้วนะครับศูนย์แปดไม่ศูนย์แปดก็ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าจะเป็นห้าศูนย์นะครับหน่วยเป็นเป็นศูนย์ เป็นแปดนะครับหน่วยเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า หน่วยจะเป็น ห้าศูนย์ หน่วยเป็นห้าศูนย์ อันนี้หน่วยบนก็ได้ ห้าเก้า หรือจะเป็นบน หรือจะเป็นบน เก้า แปดเจ็ดเก้าก็ เอาบนหรือล่างก็ควร มันไม่กี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็สี่ตัว ห้าตัวหกตัว ก็มากันไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ให้กลับด้วยนะครับหกตัวนี้นะครับให้กลับด้วยเป็นบนล่างดีกว่านะครับตัวเลขมันน้อยแล้วล่ะนะครับ ตัวเลขตัดออกมาเหลือน้อยตัวแล้วนะครับนี่ ที่ ชุดที่ขีดไว้นี่แหละนะครับ ชุดที่ขีดเส้นใต้ไปให้ ชุดที่ขีดเส้นใต้ไปให้ เอาดู ประกอบนะครับเผื่อท่านตัดเองเข้าบางทีผมตัดไม่เข้าก็ได้นะครับ บางทีผมตัดไม่เข้าก็ได้ อยู่ถ้าอยู่ตรงนี้มันมีอะไรอยู่ตรงนี้มีห้ามีเจ็ดมีเก้า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ มันไม่มีแปดศูนย์ ถ้า มันมีห้าเก้านี่แหละเด่นตัวนี้นะครับห้าเก้า นะครับเก้าตัวชน ห้าไม่ใช่ตัวชนนะครับเก้าเป็นตัวชน มีโอกาสอยู่นะครับเอาก็ เน้นที่สุดตั้งแต่ตัวแรกนะครับให้ไว้ห้าเก้าเก้าห้านะครับ ถ้าจับอีกแบบหนึ่ง จับห้าเก้าไปเป็นหลักเป็นบนด้วยก็ดีนะครับ ก็จะเป็น แปดห้าเก้า เก้าห้าเก้าเอา เอานี่แหละเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เผื่อมันไม่มาเผื่อมันไม่อยู่ เผื่อมันไม่อยู่เพราะล่างนะครับ ผมว่าจับคู่นี้ หรือท่านจับใส่กันเองก็แล้วกันตัวนี้นะครับ มันชนอะไรมาบ้างชน เจ็ดเก้านี่ชนเจ็ด ชนเก้าก็จับแค่เจ็ดกับเก้าพอนะครับมีสองแนวทางนะครับเอาตามที่ผมขีดไปให้หรือ อีกตัวหนึ่งก็ ที่ติดเจ็ดติดเก้า ติดเก้าก็มีนี่ นะครับติดเก้าก็มีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดพอเราเอาเลือกเก้า เลือกเจ็ดก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับก็เลือกเอาตามนี้นะครับ อันนี้เพราะร้อยนี่มันบินกันเข้ามาบ่อยแล้วนะครับนี่มันบินเข้ามาสองตัวบ่อยบ่อยค่อนข้างบ่อยนะครับท่านกลับไปดูก็ได้นะครับสถิติมันก็ เข้าค่อนข้างบ่อยนะครับ ไปดูสถิติมันหน่อยนะครับ ล่าสุดเข้าที่อะไรเข้าที่หกเจ็ด นะหกเจ็ด หลักร้อยเข้าที่หกเจ็ด ตัวบินกันนะครับ อันนี้เข้าอะไรหกเก้ามีแปดมาด้วยมาสามตัวนะครับ อันนี้อะไรเจ็ดหกหกเจ็ดเป็นบน อันนี้ก็เข้าหกกับเจ็ดแต่ว่าไม่ได้คู่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ได้คู่เดี๋ยวหกกับศูนย์นี่ ได้หนึ่งคู่หกกับศูนย์ งวดก่อนหน้านี้ก็เจ็ดกับสี่ เจ็ดกับสี่งวดก่อนหน้านี้ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าต้องเบิ้ลเป่า ก่อนหน้านี้ก็หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ไปบนล่าง ก่อนหน้านี้ก็เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ก่อนนี้ก็สี่สอง ก่อนหน้านี้ไม่คู่มาสอง เก้ากับศูนย์ ก่อนหน้านี้สองสี่ อันนี้ก็ได้สาม ได้ศูนย์ได้ศูนย์เออไม่เข้าศูนย์กับสองเข้า ก่อนหน้านี้ได้คู่ไหมนี่หกหนึ่งไม่เข้าสี่สามไม่เข้าอ่ะเข้าค่อนข้างบ่อยนะครับเข้าคู่ค่อนข้างบ่อย วินหกตัวนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับถ้าเราตัดออกมามันก็จะเหลือสี่ไม่มีในนี้ก็จะห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลือห้าตัวนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้า จับวินกัน นะครับถ้าวินกันแล้วมันก็จะเหลือ อะไรนี่ ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอา ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัดศูนย์ออกด้วยนี่ตัดศูนย์ออกด้วย ตัดศูนย์ออกด้วยก็จะเหลือ เอาตัดศูนย์แบบถ้าแบบตัดศูนย์ก็แบบตัดแบบนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองตัว มันก็เยอะไหมถามว่าเยอะอยู่นะครับเป็นล่างนะครับตัวนี้บินล่าง เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ สรุปก็คือชุดเดียวกันนี่แหละนะครับ ชุดเดียวกันเอา เดี๋ยวพูดไปพูดมาสับสนนะครับสับสน ก็เน้นที่ห้าเก้า ศูนย์ห้า วงกลมไว้ ที่เน้นนะครับ อันเดียวกันนะครับนี่ห้ากับห้าศูนย์ก็ตัวนี้ห้าเก้าก็ตัวนี้นะครับอันนี้เพิ่มมาแปดกับเจ็ด ห้านะครับอ่ะก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ